ทุ่มเทชีวิตสร้างสรรค์ ฉันจะทุ่มเท หัวใจ เพื่อความสุขของพี่น้องไทย จะห่วงใยดูแล ใส่ใจ เพื่อคนกรุงเทพตลอดไป
ตามติดภารกิจพิชิต 84 กิโลเมตรครับ เฮ้
ผมเก่งไกรวิทย์กับรายการตามติดภารกิจพิชิต 84 กิโลเมตรนะครับ รายการที่ตามชมได้เป็นประจำครับที่นี่ Bangkok City Channel 17:45 ถึง 18 นาฬิกานะครับ ช่วงเย็นๆแบบนี้มาชมเรื่องราวความตั้งใจอย่างสูงของท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ท่านหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรท่านต้องการที่จะสร้างโรงพยาบาลสักแห่งหนึ่งครับที่มีศักยภาพความพร้อมในทุกด้าน เพื่อที่จะไว้เป็นโรงพยาบาลที่จะดูแลผู้สูงอายุโดยเฉพาะ เพราะปัจจุบันนั้นผู้สูงอายุคนชรานั้นมีจำนวนมากขึ้น จากการดูแลสุขภาพ จากอาหารเสริม จากการรักษาพยาบาล จากความทันสมัยในเรื่องของการแพทย์และก็ตามแต่ แต่ปัญหาก็คือผู้สูงอายุมีจำนวนมากขึ้น แล้วขาดโรงพยาบาลเพื่อที่จะรองรับนะครับ ในความตั้งใจนี้นะครับได้มีการตั้งมูลนิธิกรุงเทพมหานคร 2552 ครับเพื่อรวบรวมเงินในการที่จะนำไปสร้างโรงพยาบาลนะครับ เราจะไปชมเรื่องราวของการตั้งมูลนิธิกรุงเทพมหานคร 2552 และวันนี้เรามีความมุ่งมั่นและความตั้งใจการเตรียมตัวการฝึกซ้อมของท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร มาให้ท่านผู้ชมได้เห็นถึงพลังในหัวใจของท่านด้วยว่าท่านนั้นตั้งใจในการทำภารกิจในครั้งนี้ให้สำเร็จครับ
มูลนิธิกรุงเทพมหานคร 2552 ก่อตั้งขึ้นตั้งแต่วันที่ 3 พฤศจิกายน 2552 ซึ่งมีวัตถุประสงค์ที่ตั้งขึ้นเพื่อประโยชน์สาธารณะ ได้แก่ การสร้างโรงพยาบาลของกรุงเทพมหานคร และสงเคราะห์ผู้ป่วยทุกประเภทเป็นต้น โดยมีหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร เป็นประธานมูลนิธิ มูลนิธิกรุงเทพมหานคร 2552 จึงได้ร่วมกับกรุงเทพมหานคร เพื่อจัดหาทุนสมทบการก่อสร้าง ศูนย์เวชศาสตร์ผู้สูงอายุ และโรงพยาบาลดังกล่าว
โรงพยาบาลเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เป็นเรื่องที่มีค่าใช้จ่ายที่ ไม่มีที่สิ้นสุดนะครับ
ค่ะ
มันไม่ใช่เรื่องของอาคารอย่างเดียว มันเป็นเรื่องของการเตรียมการในเรื่องของบุคลากร
ค่ะ
คณะแพทย์ครับคณะพยาบาล แล้วก็บุคลากรทางด้านอื่นๆอีกด้วยนะครับ และนอกจากนั้นอุปกรณ์ทางการแพทย์นะครับ ซึ่งจะต้องมีการจัดซื้ออยู่เรื่อย เพราะว่าเทคโนโลยีด้านการแพทย์นั้นเป็นเทคโนโลยีที่ เช่นเดียวกับเทคโนโลยีในด้านอื่นนะครับ
ค่ะ
มีวิวัฒนาการอย่างรวดเร็วและกว้างไกลนะครับ
ก้าวหน้าเร็วมากค่ะ
ดังนั้นต้องมีการจัดซื้ออยู่เรื่อย เราจะ นั่งรองบประมาณของรัฐ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนกทมหรือเงินอุดหนุนจากรัฐบาลอย่างเดียวไม่ได้ เราต้องมีวิธีที่จะระดมทุน เชิญชวนพี่น้องประชาชน ภาคเอกชน ภาคประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมด้วยนะครับดังนั้น มูลนิธินี้ก่อตั้งขึ้นมา โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อ สนับสนุนกิจกรรมด้านการแพทย์สาธารณสุข แล้วก็กิจกรรมด้านสาธารณประโยชน์อื่นๆของกทมนะครับ เป็นนกลไกที่จะระดมทุนนะครับ ชักชวนพี่น้องประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมในการที่จะทำกิจกรรมต่างๆ ซึ่งในอันดับแรกก็คือกิจกรรมในการก่อสร้างโรงพยาบาลผู้สูงอายุแห่งนี้ครับ ผมออกกำลังกาย ทุกวันอยู่แล้วนะครับ ถ้าไม่ต้องออกจากบ้านเช้าหน่อยก็จะปั่นจักรยานอยู่ที่บ้าน อาจจะเป็นตี 3บ้างตี 4บ้างก็ต้องทำนะฮะ หรือว่าถ้ามีเวลาหน่อยก็ไปเดิน อย่างน้อยชั่วโมงนะครับ ชั่วโมงหนึ่งได้ 6 กิโล ผมจะไม่เสนออะไรที่ผมทำเองไม่ได้ หรือไม่อยากทำเองต้องทำเองครับ ก็ต้องให้ครบ 84 กิโลครับ ไม่งั้น ไม่ถูกต้องครับ พิเศษหลายอย่างนะครับ เพราะจะเป็นเส้นทางที่เป็นเส้นทางประวัติศาสตร์ด้วยนะครับ จะผ่านวัดสำคัญ 9 วัดด้วยกันนะครับแล้วก็จะผ่านพระบรมราชานุสาวรีย์ของทั้ง 8 รัชกาล แล้วก็มีการเข้าไปกราบถวายพระพรที่โรงพยาบาลศิริราชอีกด้วยดังนั้นก็ต้องถือว่าครบทั้ง 9 รัชกาลครับ
โดยท่านจะเดินจากจุดนั้นนะครับผ่านเส้นทางถนนพระราม2แล้วก็ผ่านเซ็นทรัลพระราม2นะครับแล้วก็เดินยาวไปครับไปจนถึงสิ้นสุดที่โรงพยาบาลตากสินนะครับ 16 มีนาคมนะครับท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครท่านหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรก็จะเริ่มเดินจากโรงพยาบาลตากสินนะครับออกทางด้านของวัดกัลยาแล้วก็เดินผ่านวังบูรพาแล้วก็เดินไป ตรงบริเวณถนนสำราญราษฎร์เขตป้อมปราบศัตรูพ่ายแล้วก็เดินเข้ามาที่ถนนพระราม4นะครับออกถนนสุรวงศ์แล้วก็ถนนสาทรใต้ถนนวิทยุถนนราชดำรินะครับแล้วก็ไปสิ้นสุดที่บริเวณสวนลุมพินีนะครับ17 มีนาคมท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครก็จะเริ่มเดินครับจากสวนลุมพินีนะครับออกรัชดาแล้วก็ผ่านสุขุมวิทเพชรบุรีรัชดาลาดพร้าวแล้วก็ไปที่สวนวชิระเบญจทัศน์นะครับเพื่อพักจุดบริเวณนั้นนะครับก็ถือว่าเสร็จภารกิจในวันที่ 17 มีนาคมระยะทางก็รวมประมาณ 24 กิโลเมตรครับ 18 มีนาคมนะครับท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครท่านหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรพร้อมด้วยคณะผู้บริหารกรุงเทพมหานครศิลปินดาราแล้วก็ รวมถึงพี่น้องประชาชนครับ จะเริ่มต้นเดินจากลานคนเมือง เดินไปทางอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย แล้วก็เดินไปทางถนนข้าวสาร ไปที่วัดชนะสงคราม วัดบวรนิเวศ แล้ววกกลับมาถนนสามเสนนะครับ จากนั้นท่านจะเดินขึ้นสะพานพระราม 8 นะครับ ไปสักการะพระบรมอนุสาวรีย์รัชกาลที่ 8 นะครับ และข้ามสะพานกลับมาสหประชาชาติ สักการะพระบรมอนุสาวรีย์รัชกาลที่ 5 และรัชกาลที่ 7 นะครับ และท่านจะเดินผ่านมาทางวัดเบญจมบพิตรสักการะรัชกาลที่ 3 และเดินกลับมาที่ลานคนเมืองครับ
ขอกราบเรียนเชิญพี่น้องประชาชนผู้มีจิตศรัทธา ร่วมสร้างโรงพยาบาลผู้สูงอายุที่เขตบางขุนเทียนนะครับ บริจาคให้แก่มูลนิธิกรุงเทพมหานคร 2552 บัญชีออมทรัพย์ที่ธนาคารกรุงเทพสาขาย่อยเซ็นทรัลรัตนาธิเบศร์นะครับเลขที่ 924 007 1119 ครับ
โรงพยาบาลเพื่อผู้สูงอายุนะครับในขณะนี้ลงมือก่อสร้างขึ้นแล้วนะครับ ท่านที่ผ่านไปที่กม.10 บางขุนเทียนชายทะเลก็คงจะได้เห็นแล้วว่ามีการเริ่มก่อสร้างขึ้นนะครับ ในการออกแบบการก่อสร้างนั้น ได้รับความร่วมไม้ร่วมมือจากสถาปนิกมากมายครับ โดยความดูแลของท่านดร.สุเมธชุมสายณอยุธยานะครับ เราได้เดินทางไปสัมภาษณ์ถึงเรื่องราวของแนวคิดและวิธีการในการออกแบบโรงพยาบาลนี้ เพื่อให้เป็นโรงพยาบาลที่มีความสมบูรณ์ในทุกด้านสำหรับผู้สูงอายุครับ
หลักๆเราก็ได้แนวคิด มาจากที่ ท่านผู้ว่านะคะกับดร.สุเมธ วางแนวทางมาให้อย่างเช่นเรื่อง ใช้พื้นที่ให้หมายถึงว่า ให้พื้นที่ยังคง รับน้ำได้มากที่สุดอะไรอย่างนั้นนะคะส่วนตัวของตัวโรงพยาบาลก็อยากให้ดูโปร่งโล่งสบายแล้วก็ดูไม่อึดอัดอะค่ะแตกต่างจากโรงพยาบาลอื่นๆ
ก่อนอื่นขอทำความเข้าใจกับ ศูนย์บ้านพักฟื้นคนชราคืออันนี้ไม่ใช่บ้านพักคนชรา นะครับเป็นศูนย์พักฟื้นคนชราไม่ใช่มาอยู่เหมือนบ้านบางแคก็มาอยู่3วัน5วันเพื่อจะรอตรวจรอ check up เพราะว่าโดยตามโรงพยาบาลทั่วไปภาวะของคนแก่คนผู้สูงอายุก็ต้องมา บางคนก็ต้องมาส่วนใหญ่ก็เบาหวานความดันหัวใจอะไรทำนองนี้ครับอาจจะต้องมาอยู่รอดูอาการบ้านวัน2วันซึ่งก็พยายามจะทำให้มันบ้านมัน เป็นบ้านชั้นเดียวดูสบายๆแล้วก็มี terrace กว้างๆสำหรับคนชรานั่งพักเพราะว่าคนชราเนี่ย เขาไม่ใช่คนไม่ว่าต้องมาป่วยหรือนอนเดินไม่ได้ ก็ยังเดินได้มีกิจกรรมมีพื้นที่ที่ทำกิจกรรม ของผู้ป่วยผู้สูงอายุนะครับ ตรงจุดไหนบ้าง
คือถ้าเทียบกับโรงพยาบาลของกทมแหล่งอื่นๆนะคะก็จะทราบว่าจะมีพื้นที่ค่อนข้างจำกัดเพราะจะอยู่ในเมืองส่วนโรงพยาบาล บางขุนเทียนหรือโรงพยาบาลผู้สูงอายุ อันแห่งนี้นะคะก็จะมีพื้นที่กว้างขวางแล้วก็ มีความพิเศษก็คือจะมีน้ำเพราะพื้นที่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นน้ำอยู่แล้วก็อย่างแนวคิดของเราก็คือยกอาคารทั้งหมดขึ้นมาแล้วก็ ก็ยังคงพื้นที่น้ำไว้ส่วนหนึ่งอะค่ะแล้วมันก็ ด้วยความที่มันไม่ได้เป็นเมืองอะค่ะยัง ด้วยความที่มันยังเป็นชนบทอยู่วิวสภาพแวดล้อมของโรงพยาบาลก็ค่อนข้างที่จะแตกต่างจากโรงพยาบาลในเมืองค่ะแล้วก็ทำให้เวลาเราออกแบบอะค่ะค่อนข้างที่จะสนุกแล้วเราก็กระจายกลุ่มอาคารต่างๆออกไปอย่างเงี้ยค่ะ
ครับนี่คือภาพของการใช้พื้นที่ทั้งหมด นะฮะแล้วก็ใต้ถุนตึกเองเนี่ยก็เป็นน้ำนะครับก็อาจจะมีคำถามว่าแล้วไม่กลัวหล่นลงไปในน้ำหรืออะไรประมาณนั้น นะครับแต่ผมคิดว่าในทางออกแบบเนี่ยเราได้ป้องกันเตรียมตัวพวกนี้ไว้มากแล้วนะฮะก็มีแผงกันนะฮะนอกนั้นก็คือว่า มีฟินชิ่งคือรอยต่อระหว่างน้ำกับอาคารเนี่ยก็จะมีพื้นที่ที่เป็นกระถางต้นไม้นะฮะก็โอกาสที่ expose คือตกลงไปในน้ำเลยเนี่ย ไม่มีเราเตรียมกันไว้หมดแล้ว เราคิดว่าโรงพยาบาลสมัยใหม่เนี่ยต้องเป็นโรงพยาบาลที่มีความหวังนะฮะเราไม่อยากเห็นบรรยากาศทึมๆทึบๆแบบโรงพยาบาลที่ สร้างมาก่อนหน้านี้นะฮะเราอยากให้มีชีวิตชีวาสว่างไสวมีสีสันชีวิตมีความหวังที่จะหายชีวิตมีความหวังที่จะดำเนินต่อไป นะฮะเพราะฉะนั้นโรงพยาบาลเราค่อนข้างจะโปร่งๆโล่งๆนะฮะแล้วก็ บรรยากาศทั้งหมดเนี้ยก็เตรียมไว้สำหรับทั้งผู้ป่วยและคนทำงานให้ได้มีความสุขกับชีวิต ปรากฏว่าเซอร์ไพรส์มากก็คือว่า เรามอนิเตอร์น้ำ ในพื้นที่ก่อสร้างเราเนี่ย ไม่ได้เปลี่ยนไปเท่าไหร่เลยในช่วงที่วิกฤตน้ำมากๆนะฮะปรากฏว่าระดับน้ำเนี่ยใกล้เคียงกับที่เป็นอยู่เดิม ผมก็แปลกใจเหมือนกันไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น นะฮะแต่อย่างไรก็ตาม การออกแบบครั้งนี้ เราดึงพื้นชั้นล่างซึ่งจะเป็นการใช้งานหลักของโรงพยาบาลที่ประชาชนจะมาใช้บริการเนี่ย ให้สูงขึ้นจาก ระดับน้ำสูงสุดเนี่ยขึ้นไปจากที่เราวางไว้เดิมเมื่อก่อนที่จะมีวิกฤตน้ำเนี่ยเรายกขึ้นไปอีกประมาณเมตรหนึ่งผมคิดว่า เต็มที่แล้วล่ะที่จะ ให้ความมั่นใจได้ว่า ถึงแม้น้ำจะท่วมถนน แต่โรงพยาบาลนี้ก็จะยังเปิดดำเนินการอยู่ นะฮะส่วน เครื่องไม้เครื่องมือต่างๆในด้านไฟฟ้าในด้าน การมอนิเตอร์ระบบต่างๆของอาคารเนี่ยก็ถูกยก หนีน้ำขึ้นไปเตรียมตัวไว้แล้ว
อย่าลืมนะครับ ร่วมให้กำลังใจท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ท่านหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรได้ โดยวิธีการ 1 ถ้าท่านมีเวลาวันที่ 15-18 มีนาคม ขอเรียนเชิญ ร่วมเดินเทิดพระเกียรติ 84 พรรษา 84 กิโลเมตรนะครับ เส้นทางการเดินนั้นผ่านเส้นทางสำคัญสำคัญ เรียกว่าเป็นสถานที่ที่ถือว่ามีความพิเศษมากนะครับ เช่น 9 วัด 9 ราชการ 9 Amazing กรุงเทพนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นเส้นทางพิเศษจริงๆ แล้วก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่เรียกว่าไม่เกิดขึ้นบ่อยครั้งนัก ถ้าหากว่าท่านมีเวลาเรียนเชิญเดินไปพร้อมกับท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ท่านหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรและก็ร่วมเป็นกำลังใจให้กับท่านได้ทำภารกิจในครั้งนี้สำเร็จด้วยนะครับ และอีกช่องทางหนึ่งครับก็ขอเรียนเชิญท่านได้ร่วมบริจาคเงินนะครับเพื่อสมทบทุนสร้างโรงพยาบาลเพื่อผู้สูงอายุนะครับโดยที่ร่วมสมทบทุนบริจาคเงินได้ที่ธนาคารกรุงเทพ สาขาย่อยเซ็นทรัลพลาซ่ารัตนาธิเบศร์นะครับชื่อบัญชีมูลนิธิกรุงเทพมหานคร 2552 เลขที่บัญชี 924 007 1119 นะครับบัญชีออมทรัพย์นะครับก็สามารถเข้าไปชมรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.bma2552foundation.com นะครับแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมนะครับ แอดเป็นเพื่อนกันที่ Facebook ตามติดภารกิจพิชิต 84 กิโลเมตรนะครับ แล้วก็กดไลค์ในแฟนเพจ ซึ่งถือว่าเป็นช่องทางสำคัญในการประชาสัมพันธ์ผ่านโลกโซเชียลเน็ตเวิร์กนะครับ อย่าลืมติดตามชมรายการนี้เพื่อให้กำลังใจกับท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ท่านหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรได้สร้างความฝันโรงพยาบาลเพื่อผู้สูงอายุให้สำเร็จสำหรับวันนี้ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ
สร้างโรงพยาบาลในฝันให้เป็นจริงด้วยกันนะครับ ขอเชิญทุกท่านร่วมเดินเฉลิมพระเกียรติ 84 พรรษา 84 กิโลเมตร กับผม 15-18 มีนาคมนี้นะครับ
ด้วยรักจากใจ ที่เธอมีให้กัน ด้วยเสียงสวรรค์ที่เธอสร้างฉันมา จะขอขอบคุณ ตอบแทนด้วยสัญญา จากนี้จะทำสิ่งที่ฝัน ความหวัง ที่คนกรุงเทพฝากไว้ จะเป็นแรงใจที่ผลักดันฉัน จากนี้ด้วยเรี่ยวแรงที่มี ฉันขอทำความดี